วันนี้แอนก็จะมาเป็นสรุปเล่าข่าวในแต่ละวันนะคะให้กับทุกๆคนเนี่ยได้ฟังกันเนาะอ่ะ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่กรณีคดีที่หลายๆคนสนอกสนใจกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะคะกับคำร้องของทางคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรที่ตอนแรกเนี่ยก็ร้องไปที่อัยการสูงสุดนะคะแต่ว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าถ้าภายในสิบห้าวันเนี่ยอัยการสูงสุดไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะคะ ผู้ร้องสามารถที่จะร้องตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญได้เลยเรื่องเนี่ยก็ไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วตอนนี้ก็คือรอว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับนะคะหลายคนก็รอลุ้นกันอยู่เมื่อวานนี้ว่าในการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะว่าอย่างไรนะคะเมื่อวานนี้ในการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ มีการอภิปรายกันนะคะแล้วก็ได้ ข้อสรุปว่าเพื่อประโยชน์แก่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่เนี่ยนะคะ ในชั้นนี้เนี่ยให้มีหนังสือแจ้งอัยการสูงสุดเพื่อขอทราบค่ะว่าได้ดำเนินการตามคำร้องของผู้ร้องไปแล้วอย่างอย่างไรบ้างนะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยได้เพียงใดนะคะก็ให้จัดส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือซึ่ง ถ้าสมมุติเมื่อวานนี้หนังสือไปถึงอัยการสูงสุดนะคะก็จะตรงกับวันพุธที่หกพฤศจิกายนพอดีแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงเมื่อไหร่เหมือนกันและอัยการสูงสุดเขาจะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย ครบแบบสิบ สิบห้าวันเต็มแม็กเลยหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันว่าในท้ายที่สุดเนี่ยห่วงระยะเวลาจะเป็นยังไงแต่แอนคิดว่า ภายในเดือนพฤศจิกายนไม่เกินนี้เนี่ยแหละค่ะทุกคนก็จะรู้เลยนะว่าศาลจะรับหรือไม่รับทีนี้แอนจะพามาดูมุมของทางคุณจตุพรพรหมพันธ์หน่อยนะคะ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนที่มุมของคุณจตุพรเนี่ยมีความเชื่อว่า รับแน่นอนรับไม่พอ เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองด้วยนะคะ โดยทางคุณจตุพรเนี่ยบอกว่าให้จับตาเลยค่ะให้ติดตามสถานการณ์รัฐบาลที่จวนนะจะถึงช่วงของปลายล่มสลายแล้วค่ะทุกคน โดยคุณจตุพรเนี่ยเชื่อว่า ทุกคำร้องแล้วก็การพิจารณาตรวจสอบขององค์กรอิสระแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะเสร็จสิ้น การไต่สวนเอ่ยอะไรต่างๆนะคะแล้วผลตรวจสอบเนี่ยก็จะถูกนำไปประกอบคำวินิจฉัยในศาลรัฐธรรมนูญแล้วคุณจตุพรก็เชื่อด้วยนะคะว่าศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่แอนบอกว่ารับคำร้องแน่นอนนะคำร้องที่ทางคุณธีรยุทธสุวรรณเกษร ทนายความอิสระเขาไปร้องเอาไว้เนี่ยรับไว้พิจารณาอย่างแน่นอนนะคะขณะที่อีกเรื่องหนึ่งก็จ่ออยู่คำร้องที่กกต.นะอันเนี้ยมีหลายคนไปร้องนะคะทั้งบุคคลนิรนามคำว่านิรนามเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้มีชื่อไม่มีแซ่แล้วก็ร้องไปเหมือนเป็นพวกบัตรสนเท่นะคะเขามีตัวตนมีชื่อนามสกุลที่ชัดเจนเพียงแต่ว่าเขาขอไม่เปิดเผยรายชื่อออกมานะตอนยื่นเนี่ยสมมุติแอนยื่นนะก็คือกุลธิดาช้วนกุลยื่นไปแบบนี้แหละแต่พอแบบถ้ามันจะเป็นข่าวเนี่ยแอนก็บอกว่าขอสงวนชื่อนะคะไม่เปิดเผยชื่อนะคะก็เลยกลายเป็นบุคคลนิรนามนั่นเองนะคะแล้วก็มีคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็น่าจะประมาณ ห้าหก คำร้องได้นะคะแต่เนื้อหาเนี่ยเดียวเดียวกันก็คือเหตุการณ์ที่บ้านจันทร์ส่องหล้านั่นเองเรียกว่าบ้านจันทร์เป็นเหตุสังเกตได้นะคะทุกคนทีนี้ คำร้องของกกต.เนี่ยมุมของคุณจตุพรนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวก็คงจะมีการเร่งพิจารณาคำร้องเรียนในข้อหาครอบงำพรรคการเมือง โดยนัดผู้ร้องให้ปากคำเพิ่มเติม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะทุกคนเพื่อยืนยันคำร้องเดิมแล้วก็แสดงถึงตัวตนจริงของผู้ร้องเรียนนะที่มีการใช้ชื่อว่าบุคคลนิรนามเนี่ยนะคะคุณจตุพรบอกว่าผมเชื่อว่า ยังไงเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญต้องรับคำร้องไว้พิจารณายิ่งข้อที่หนึ่งนะในเรื่องของคุณทักษิณเกี่ยวกับการละเมิดพระราชอำนาจคุณจตุพรบอกเลยว่ามองไปแล้วเนี่ยนะคะจะเป็นอื่นไม่ได้เออ ขอย้อนคำร้องไปนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เอ๊ะคำร้องที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคืออะไร ประเด็นที่หนึ่งที่ทางคุณธีรยุทธ์ร้องไปเนี่ยนะคะ ผู้ถูกร้องที่หนึ่งก็คือหมายถึงคุณทักษิณ สั่งการรัฐบาลผ่านกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจให้เอื้อประโยชน์แก่ผู้ถูกร้องที่หนึ่งก็คือคุณทักษิณให้พักอาศัยอยู่ห้องพักชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจในระหว่างรับโทษจำคุกเพื่อให้ไม่ต้องรับโทษในเรือนจำทั้งที่ไม่พบว่ามีอาการป่วยวิกฤตนะคะ ประเด็นนี้นี่แหละที่ทางคุณจตุพรมองว่ามันมันเข้าเกณฑ์มากๆเลยนะคะเรื่องนี้ก็คือรอดยากนะทีนี้ในส่วนของสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า รอเอกสารของอัยการสูงสุดก่อนอีกประมาณสิบห้าวัน มันก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าสอดรับกันพอดีเลย คือเหมือน คุณจตุพรเปรียบเทียบไว้ในรายการนะคะมันเหมือนปากน้ำโพ ที่ทุกแม่น้ำแต่ละสายมันจะไหลไปรวมกันอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนึงเป็นคำร้องของคุณธีรยุทธ์อ่านี่คือสายหนึ่งนะ อีกสายหนึ่งก็จะเป็นกกต.อ่า อีกสายหนึ่งก็จะเป็นปปช คือสายเนี้ยเขาก็พิจารณาเรื่องชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจด้วย เพราะฉะนั้นค่ะทั้งสายของปปชและสายของกกตเนี่ย มันจะไปจบบรรจบกันที่ไหนคะศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองเพราะศาลรัฐธรรมนูญสามารถที่จะเรียก เหตุผลเรียกพยานอะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะสมมุติปปชก็เสร็จแล้วอ่าศาลสามารถที่จะนำ ผลของปปชที่มีการชี้มูลมามาประกอบการพิจารณาได้หรือในส่วนของกกตที่มีการชี้มูลกันไปเนี่ยก็สามารถนำมาประกอบการพิจารณาได้เช่นกัน และคุณจตุพรยังเชื่อด้วยนะคะว่าการแถลงนโยบายของรัฐบาลอิงก็คือลูกสาวของคุณทักษิณเนี่ย แล้วก็มีการนำวิสัยทัศน์ของพ่อที่แสดงต่อสาธารณะ ทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ประเด็นนะคะ แต่มีการเอาไปเป็นนโยบายเนี่ยถึงสิบเอ็ดประเด็นด้วยกัน แปลว่าอะไร แปลว่านี่ไง เป็นเหมือนอันนี้คุณจตุพรพูดนะคะว่าพฤติการหาเรื่องใส่ตัวไม่หยุดหย่อนอย่างชัดเจนนะคือไม่ได้มีใครบังคับเลยว่าเอาล่ะวันนั้นคุณทักษิณจะต้องไปแสดงวิสัยทัศน์นะที่เนชั่นเนาะและ รัฐบาลก็จะต้องมีการเอานโยบายที่คุณทักษิณไปแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยเอามาประกอบแล้วก็นำไปสู่การแถลงนโยบายต่อรัฐสภา คือถ้าไม่ทำก็จะไม่เกิดเรื่องนี้แต่พอทำ มันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมานะเพราะฉะนั้นค่ะคุณจตุพรก็เลยบอกว่านี่ไงการไม่เข็ดหลาบกับการเอาแต่ได้ประโยชน์ของตัวเองแล้วก็การเรียกพรรคร่วม ไปที่บ้านจันทร์อ่ะอันนี้มันก็เป็นอีก มูลเหตุหนึ่งถามว่า ไปแอบนัดพบกันสักที่หนึ่งที่ไหนก็ได้ อาจจะเป็นโรสวูดที่เพิ่งไปกินดินเนอร์พรรคร่วมกันมาโอ้โหหลายคนก็รู้สึกเอาอย่างแอนนะ เห็นเห็นข่าวนี้นะคะ โอ้เราก็ ประชาชนคนหนึ่งในฐานะที่ เสียภาษีถูกไหมคะ แอนเนี่ยนะเอาตรงๆเลยนะคะ ยังไม่เคยกินเลยนะอีเป๋าฮื้อ ปลาไข่ปลาคาเวียร์ เคยเห็นอยู่นะมันเป็นเม็ดดำๆใช่ไหมเส้นเล็กๆเล็กๆเม็ดดำๆแล้วมีอะไรอีกอะ กุ้ง lobster เออ เราในฐานะประชาชนผู้เสียภาษียังไม่เคยกินเลยก็จะมีสักกี่คนที่เคยกินแต่โอ้โหเขาเอามากินกันให้เห็นเห็นกันเนี่ยบางทีเราก็มีความรู้สึกได้เหมือนกันนะคะว่าเออทำไมเขาช่างอยู่ดีกินดีจังเลย แล้วหันมาดูประชาชนตาดำๆแบบนี้ที่เราก็ยังกินข้าวแกงกันอยู่อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะคือบางทีมันก็รู้สึกเหมือนกันเนาะเหล่านี้นี่แหละค่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่าเออถ้าไปไปไปแบบไปที่อื่นๆอ่ะไม่ต้องบ้านจันทร์มันก็จะไม่เกิดเรื่องถูกไหมคะ แต่พอไปบ้านจันทร์ปั๊บเท่านั้นแหละมันก็เลยเป็นเหตุให้คนเนี่ยมาร้องได้และตอนนั้นคุณอิงก็อยู่ที่ประเทศจีนนะคุณจตุพรก็เลยมองว่าเป็นการแสดงถึงความไม่สนใจความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นนะคะที่สำคัญค่ะ ตัวของคุณทักษิณเองก็ถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตในข้อหาทุจริตคอร์รัปชันการนัดหารือเนี่ยอย่างที่แอนบอกว่านัดที่ไหนก็ได้นะ แล้วยังไงมาทำให้คนอื่นเนี่ยตามแก้ปัญหาทั้งนั้น แล้วจะโทษคนร้องเรียนได้ยังไงนะคะเมื่อคุณเนี่ยเป็นสาเหตุถ้าไม่ใช่สาเหตุแล้วนักร้องเนี่ยจะร้องได้ยังไงถ้าร้องเรียนไม่จริงเนี่ยคุณจตุพรบอกว่าคุณก็ใช้สิทธิ์ดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะคะแต่เพราะว่ามีกฎหมายห้ามแล้วคุณก็ไปกระทำเองนะ จะไปโทษอะไรอีกจนคนอื่นก็ต้องมาตามแก้ให้ว่าเออไม่มีอิทธิพลครอบงำนะคุณจตุพรบอกใครเชื่อก็ตายโหงแล้วนะคะเออคือเอาจริงๆอะ เรื่องพรรคนี้เป็นของใครเนี่ย ใครๆก็รู้ถูกไหมคะแต่พอมาในแง่กฎหมายที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีความพยายามจะจะเขียนกฎหมายเนาะเพื่อเอาผิดแต่ถามว่าในอดีตก็ไม่สามารถที่จะเอาผิดได้นะคะเพราะฉะนั้นก็รอลุ้นกันว่าในวันนี้ที่เรื่องนี้เรื่องของการครอบงำพรรคไปอยู่ในมือศาลรัฐธรรมนูญแล้วเรื่องจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้เรื่องไปอยู่ที่กกตกกตเขาก็ตีตกหมดนะคะ คือมองว่ามันไม่ได้เป็นการครอบงำชี้นำแต่วันนี้เนี่ยไปอยู่ในมือศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็รอดูกัน อีกกรณีหนึ่งนะคะกรณีของคุณทักษิณที่อยู่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยคุณจตุพรบอกว่ามีรายชื่อสิบคนนะ อนุญาตเข้าเยี่ยมได้ เพราะฉะนั้นต้องคิดเผื่อไว้ด้วยว่าคุณทักษิณป่วยจริงหรือไม่วิกฤตหรือไม่ทั้งที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทไปเยี่ยมแล้วแล้วป้าตู่เนี่ยยืนยันเลยว่าไม่ได้ป่วยจริงนะไม่ได้มีอาการป่วยวิกฤตอะไรทั้งนั้นแหละแล้วก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เฝ้าด้วยนะคุณจตุพรบอกปัญหาคนเนี่ยก็คือที่มีรายชื่อสิบคนเนี่ยนะคะ ที่ได้ให้ไปเยี่ยมเนี่ย ถ้ามีการพิสูจน์ได้ว่าคุณทักษิณป่วยไม่จริงอ่างานเข้านะคะ สิบคนนั้นที่ว่าเนี่ยเท่ากับรู้เห็นเป็นการช่วยเหลือคนกระทำผิดกฎหมายจึงเข้าข่ายตัวการสนับสนุนเหมือนกันปัญหาเนี่ยก็จะพันกันเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ยังลากคนในครอบครัวเข้ามาด้วยปันปันหนึ่งว่าเหมือนช่วยทำผิดด้วยทีนี้มันก็จะลามไปใหญ่เลยนะคะแล้วเมื่อถูกขยายผลเนี่ยก็จะทำให้คนเดือดร้อนแล้วก็พลอยทำให้คนในครอบครัวเนี่ยเดือดร้อนไปด้วยเรื่องนี้จะคิดหรือไม่ก็ตามแต่ผลมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ มันมีข่าวเรื่องยุบสภาอ่าแอนขอสวัสดีแหมแต่พอมันขึ้นมาปุ๊บเหล่าคอมเมนต์นะคะมันขึ้นมาปุ๊บแล้วมันกระจายหายไปเลยคือแอนก็ยังใหม่ๆอยู่นะว่าจะกดดูยังไงเอาเป็นว่าที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะก็ขอสวัสดีขอบพระคุณด้วยนะคะทีนี้ที่รับชมกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะคะมีใครเห็นข่าวเรื่องยุบสภาบ้างไหมเออตอนนี้เห็นเขาบอกว่ามันมีข่าวเรื่องยุบสภาแบบว่าสะพัดเลยนะคะ คุณจตุพรบอกว่าถ้าคุณทักษิณและคนอื่นจะเลือกอยู่ในไทยต่อไป คงไม่ไม่เหลือใช้วิธีการนี้นะคะเพราะว่าการอ้างว่าเรื่องราวที่ถูกดำเนินขณะนี้มันเป็นผลพวงของการรัฐประหารแต่คุณเศรษฐาอ่ะย้อนกลับไป จำกันได้ใช่ไหมคะได้เป็นนายกเพราะอะไร เพราะมีสวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงมาสนับสนุนให้ถูกไหมคะ ตอนนั้นพรรคก้าวไกลนะ ชนะมาเป็นอันดับหนึ่ง เสียงไม่ถึงนะสวไม่โหวตให้ พอเปลี่ยนมือมาเป็นเพื่อไทยโดยเสนอชื่อคุณเศรษฐา มีสวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงมาสนับสนุนให้เลยจ้ะ และถามว่า ไม่ใช่แค่สวนะคะ พรรคฝ่ายรัฐประหารเดิมในตอนนั้นมีพรรคอะไรบ้างล่ะพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาตินะคะลุงลุงทั้งหลายก็อยู่กันด้วยนะ จึงแสดงให้เห็นว่าอีผลพวงรัฐประหารเนี่ยที่อ้างกันเนี่ยนะคะ ก็ก็ช่วยเพื่อไทยตั้งรัฐบาลแล้วคุณทักษิณนะก็ได้ประโยชน์ถูกไหมล่ะและการอ้างเหตุเช่นนี้เนี่ย จึงมีพฤติกรรมว่าพอได้ประโยชน์จากผลพวงของการรัฐประหารเนี่ยเอาจ้ะเออ ไม่ได้ตอนนั้นไม่ปฏิเสธนะว่าว้ายอีพวกนี้พวกผลพวงของการรัฐประหารฉันรังเกียจฉันไม่เอาไม่ได้พูดนะจ๊ะ แต่พอเสียหายจ้ะอ่า คดีหนึ่งหนึ่งสองที่คุณทักษิณโดนนี่ เป็นผลพวงการรัฐประหารตอนนั้นนี่คสช.แต่งตั้งมาจัดการดำเนินการ เรื่องครอบงำชี้นำนี่เมื่อก่อนไม่มีกฎหมายนี้นี่เป็นผลพวงของการรัฐประหารเขียนกฎหมายนี้มาเพื่อเอามาจัดการคือแต่ละสิ่งแต่ละอย่างอะไรที่เป็นประโยชน์เอาแต่พอเสียประโยชน์โทษจ้ะโทษว่าเป็นผลพวงของการรัฐประหารคุณจตุพรก็เลยบอกว่านี่ถ้าไม่ได้สวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงมาโหวตให้อ่ะ จะได้เป็นรัฐบาลเหรอเนาะและหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงเนี่ยถามว่าเป็นผลพวงรัฐประหารหรือเปล่า แล้ววันนี้เนี่ยที่ยื่นร้องเรียนยุบพรรคเนี่ยแล้วก็มาบอกว่าเป็นผลพวงรัฐประหารเนี่ยตกลงคือยังไงนะคะแล้วก็ย้อนเลยว่าถ้าแสดงความรังเกียจรัฐประหารจริงวันที่ยี่สิบสองสิงหาที่รัฐสภาโหวตเลือกนายกเนี่ยก็ต้องไม่รับแล้วไหมล่ะแล้วก็จะพูดถึงผลพวงรัฐประหารได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะคะอ่ะ วันนี้วันแรกนะคะ แอนก็ขอแบบสั้นๆก่อนเป็นการเทสระบบนะคะ มีอะไรอยากให้ปรับปรุงอะไรยังไงก็แจ้งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะนำไปปรับปรุงแสงเสริงวันนี้ก็ตอนแรกเซตมาว่าสวยกว่านี้ <laughs> แต่พอเข้าไลฟ์จริงก็แปลกๆอยู่เหมือนกันเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำไปพัฒนาต่อไปนะคะอ่ะวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ